กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cloudyjin ด้วยนะคะ
ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติตอนที่แปดอี้เฉินเหยียนยื่นมือมาช่วยเช็ดข้าวที่มุมปากแทนหยางอันอารีทำเอาเจ้าตัวตะลึงค้างความใกล้ชิดนี้ดึงความทรงจำในอดีตของหยางอันอวีออกมาบางครั้งท่านแม่ทัพก็ทำอะไรแบบนี้ไม่ว่าตอนที่เขาเป็นคนรับใช้ใหม่ๆหรือตอนที่โตและเป็นองครักษ์ประจำตัวติดตามไปร่วมทำศึกต่างๆแล้วหยางอันอวีรู้สึกร้อนวูบในใจยิ่งเห็นสายตาของอี้เฉินเหยียนก็ยิ่งงอร้อนขึ้นกว่าเดิมมือของอี้เฉินเหยียนค้างแข็งอยู่สามวินาทีก่อนจะดึงกลับไปอย่างรวดเร็วจากที่สงบนิ่งมาตลอดพอถูกหยางอันอวีจ้องแบบนี้ก็แอบรู้สึกอึดอัดจริงๆเขาลุกขึ้นยืน พลางบอกฉันอิ่มแล้วนายก็ค่อยๆกินแล้วกันจบคำแล้วก็หันหลังเดินจากไปหยางอันอวีมองตามหลังอี้เฉินเหยียนก่อนจะยิ้มออกมาอย่างอุ่นใจถึงแม้จะเป็นแม่ทัพกลับชาติมาเกิดนิสัยก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนเดิมทั้งหมดแต่เนื้อแท้ของพวกเขาน่าจะยังเหมือนเติมราชาแห่งวงการภาพยนตร์คนนี้น่าจะเป็นคนอ่อนโยนวันต่อมาเป็นฉาก หากที่หยางอันอวีเผชิญหน้ากับอี้เฉินเหยียนตามลำพังจำนวนครั้งหนึ่งจีน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดการถ่ายทำเป็นไปอย่างราบรื่นขึ้นใช้ได้ได้เมื่อวานได้ยินว่าสถานการณ์นายไม่ค่อยดีวันนี้ฉันก็เลยอยากมาดูสักหน่อยดูท่าว่าฉันคงกังวลมากไปเองกัวลี่ชวีหัวเราะ ตอนแรกเขาตั้งใจจะมาให้กำลังใจหยางอันอวียังไงพวกเขาก็เป็นนักศึกษาเหมือนกันทักษะการแสดงเทียบนักแสดงมืออาชีพไม่ได้อยู่แล้วคุณชายกูกับหยางอันอวีไม่ต่อยตีก็ไม่รู้จักกันความสัมพันธ์ในตอนนี้ไม่ได้เลวร้ายเหมือนอย่างเมื่อก่อนฉันคิดอะไรบางอย่างได้เพราะงั้นฉันในวันนี้ก็ไม่เหมือนกับเมื่อวานแล้วหยางอันอวีเลิกคิ้วสีหน้าท่าทางภาคภูมิใจ แต่ยังไงก็ขอบใจที่มาหาไม่มีอะไรต้องขอบใจหรอกน่ากัวลิสวีโบกมือไปมาเดี๋ยวในว่างแล้วเราค่อยนัดกันไปร้องคาราโอเกะสักหน่อยหยางอันอวีอืมกู้ซินเองก็ กลับมาถึงกองถ่ายอีกครั้งเธอเพิ่งดูหยางอันอวีกับอี้เฉินเห ยียนเข้าฉากกันตอนนี้ก็เลยกำลังตื่นเต้นอยู่ในฉากนั้นอี้เฉินเหยียนกำลังจับมือสอนกระบวนท่าให้หยางอันอวี ตอนที่ปรับแก้ท่าทางของลูกศิษย์แววตาของเขาอ่อนโยนมาก และแววตาที่หยางอันอวีมีต่ออาจารย์ที่นับถือก็ดูเหมือนลูกหมาตัวน้อยที่ซื่อสัตย์ดวงตาของเขาเป็นประกายเต็มไปด้วยความรัก กู้ซินยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าน่ารักเธอรีบเอาโทรศัพท์ออกมากดส่งข้อความให้ผู้จัดการของตัวเองพี่คะฉันว่าสุดหล่อกับรุ่นน้องโรงเรียนฉันให้ความรู้สึกเป็นคู่จิ้นสุดๆเลยฉันหน้าแดงไปหมดแล้วเนี่ยเฉิงเจียที่อยู่ข้างกันถึงกับกระแอมแซงทำเป็นเหมือนไม่เห็นอะไรผู้กำกับโจกับทีมมองงานคนอื่นๆพอใจกับผลงานของหยางอันอวีในวันนี้มากแต่ทางด้านอยู่ซือหยวนกับเหยียนเพิ่งใบหน้ากลับไม่ค่อยมีรอยยิ้มสักเท่าไหร่เมืองห้าซานหวนตะวันออกนะสำนักงานใหญ่ช่างหวนมีเตียอะไรนะหยางอันอวีหมอนั่นไปเป็นสตันตัน แมนเรือเอกสารในมือหล่นลงบนพื้นอย่างแรงสีหน้าของหยางเจวี่ดูไม่อยากจะเชื่อผู้ช่วยเผิงก้มเก็บเอกสารขึ้นมาวางบนโต๊ะทำงานให้พร้อมกับพูดเสริม ครับไปเป็นสตันแมนวิทยายุทธให้อยู่สื่อหยวนในกองถ่ายเรื่องแม่ไม้ปรมาจารย์ด้วยสตันแมนวิทยายุทธ หยางเจวี่เลิกคิ้วจมลงสู่ภวังค์ความคิดก่อนหน้านี้อย่างอันอวีมักจะมีเรื่องใช้กำลังเรื่องนี้เขารู้อยู่แต่ไม่คิดว่าน้องชายจะมีพื้นฐานศิลปะการต่อสู้ด้วยที่อย่างอันอวีเข้าไปในกองถ่ายแม่ไม้ปรมาจารย์หรือว่าจะเกี่ยวกับอี้เฉินเหยียนยังไงพวกเขาก็เพิ่งแต่งงานกันไม่เท่าไหร่อีกทั้งหมอนั่นก็หลงอี้เฉินเหยียนยิ่งกว่าอะไรพยายามหาทางเข้าใกล้เขาอยู่บ่อยๆตอนแรกที่อย่างอันอวีร่ำร้องอยากจะแต่งงานกับอี้เฉินเหยียนอย่างเจวี่คัดค้านแทบตายแต่อย่างอันอวีเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วยังไงก็ไม่มีทางเปลี่ยนใจ เกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่ฟังหลังจากสองพี่น้องทะเลาะกันใหญ่โตอย่างเจวี่ก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งอีกจริงสิแล้วอยู่ชื่อหยวนเป็นยังไงบ้างอย่างอันอวีไม่มีผลกระทบกับช่างทวนและตระกูลอย่างสักเท่าไหร่คราวนี้อย่างเจวี่เลยปล่อยไปเปลี่ยนไปถามถึงเรื่องอยู่ชื่อหยวนที่อยู่กองถ่ายเดียวกันแทนปกติครับผู้ช่วยเผิงตอบสั้นก่อ ระชับไม่อยากพูดให้มากความอย่างเจวี่พยักหน้าเล็กน้อยจริงๆเขารู้ดีแก่ใจตอนนี้อยู่ชื่อหยวนอาศัยหน้าตาหากินเรื่องทักษะการแสดงคงไม่สามารถที่จะก้าวหน้าได้มากนักแค่ช่วงนี้เขาได้ยินข่าวหรือไม่ค่อยดีอยู่สื่อหยวนหมักจะไม่ตรงเวลาหน้าตาปิ้งตึงไม่ยิ้มแย้มเขาต้องใช้วิธีการกดดันสักหน่อยดูท่าว่าสองปีนี้อยู่สื่อหยวนจะดังเร็วเกินไปก็เลยโอหังอวดดีอีกทั้งช่วงนี้เหยียนเฟิงก็ให้ท้ายมากขึ้นเรื่อยๆกลับมาคงต้องเตือนพวกเขาบ้างแล้วศิลปินบางคนก็น่าหนักใจนัวสีที่ตนคิดว่ามีแนวโน้มจะไปได้สวยยิ่งกลุ้มใจมากขึ้น แต่กลับเอาแต่หลบเขาตลอดแล้วก็จริงสิรายการเสียงแห่งอนาคตซีซั่นนี้เตรียมการไปถึงไหนแล้วอย่างเจวี่ถามพอสมควรแล้วครับติดต่อแขกรับเชิญกับกรรมการเรียบร้อยแล้วรอยืนยันเวลาที่แน่นอุ่นก็สามารถเริ่มได้เลยยิ้มหัวคิ้วของอย่างเจวี่คลายออกเล็กน้อยหวังว่ารายการจะเป็นไปอย่างราบรื่นเก้าโมงเช้าวันนี้ท้องฟ้า มืดครึ้มไม่ค่อยมีแสงแดดอย่างอันอวียืนปะทะลมอยู่บนหลังคาของศาลาที่สร้างเลียนแบบสมัยโบราณที่สูงกว่าเจ็ดเมตรผมบริเวณหน้าผากปลิวตามแรงลมใบหน้าท่าทางกระฉับกระเฉงเนื่องจากฉากแอคชั่นที่ต้องใช้สตันแมนก่อนหน้านี้เขาถ่ายเสร็จแล้วดังนั้นฉากดวลบนหลังคาจึงเป็นฉากสุดท้ายของอย่างอันอวีถึงแม้จะยากมากแต่หลังจากจบแล้วเขาจะได้ปลดปล่อยได้กินอาหารมื้อใหญ่ได้นอนหลับสบายฉากครั้งนี้เลือกถ่ายบนหอสูงของสำนักจงอี้รับสืบทอดวิชาหมัดมวยของอาจารย์เจียงไห่แล้วพระเอกเจียงหวินเสวียก็เอาความสามารถทั้งหมด ที่มีออกมาทำการดวลครั้งสุดท้ายกับคนหน้าเนื้อใจเสืออย่างเจ้าสำนักจางเพื่อให้ภาพดูสมจริงและมีมิติคราวนี้หลักๆจะเป็นการถ่ายระยะไกลพอกล้องซูมออกก็จะสามารถมองเห็นภาพของสำนักจงอี้ที่ราวกำลังอยู่ในนรกสตันแมนสองคนต้องกระโดดกลับไปกลับมาหลายครั้งถึงขั้นมีติดสลิงต่อสู้กันกลางอากาศด้วยและในส่วนครึ่งหลัก งอนางเอกซูเหวินเซวินจะพาคนมาสนับสนุน ดังนั้นจึงมีกระสุนปืนและการทิ้งระเบิดด้วยความอันตรายและความยากก็เพิ่มขึ้นมาก เครื่องแต่งกายของอย่างอันอวีกับอุปกรณ์ป้องกันตัวพื้นฐาน ถึงจะเป็นของมือสองที่คนอื่นใช้แล้วเขาก็ไม่ถือสายังไงสตันแมนก็ถูกปฏิบัติแบบนี้อยู่แล้วในตอนนั้นอย่างอันอวีติดสายลวดสามเส้นเรียบร้อยสามารถเริ่มการถ่ายทำได้ตลอดที่สตันแมนอีกฝ่ายกำหมัดแน่นแสดงให้เห็นว่าตนก็พร้อมเช่นกันในระหว่างถ่ายทำไฟก็ค่อยๆลุกลามจนมาถึงบนหลังคาของศาลาตรงส่วนนี้ถูกเลือกให้ทำการระเบิดเล็กๆ สองสามจุดที่ปลอดภัยหน่อยหลังจากนั้นจึงจะเพิ่มเทคนิคพิเศษ เข้าไปทว่าในขณะที่คนดูแลดอกไม้ไฟทำการระเบิดระลอกต่อไปกลับพลาดไปจุดไฟอีกตำแหน่งหนึ่งไฟพุ่งเข้าใส่จุดที่หยางอันอวีอยู่อิฐกระเบื้องใต้เท้าของเขาระเบิดกระจายหยางอันอวีที่กำลังทำการต่อสู้ตื่นตัวรีบขยับหลบแต่ใครจะรู้ว่าหลังจากพลิกตัวหลบ เชื่อน อกที่ผูกอยู่จู่ๆก็คลายออกจู่ๆสายลวดก็ขาดทำให้ตัวของหยางอันอวีพลิกกำลังจะตกลงจากหลังคา วินาทีนั้นผู้กำกับโจกับทีมงานคนอื่นๆหน้าซีดถ้าตกลงมาไม่พ้นกระดูกหักแน่ อี้เฉินเหยียนกับลี่เย่ที่อยู่นอกฉากถึงกับเส้นประสาทตึงเครียดแต่ยูซือหยวนกับผู้จัดการเหยียนเพิ่งกลับนิ่งมากราวกับคาดการได้ก่อนหน้าแล้วอย่างไรอย่างนั้นหลังการระเบิดยังมีประกายไฟให้เห็นอยู่บนความสูงเจ็ดเมตรกว่าตัวของหยางอันอวีที่เหลือสายลวดแค่เส้นเดียวลอยไปมาอยู่กลางอากาศปัง สายลวดเส้นสุดท้ายขาดออกในที่สุดในวินาทีอันตรายหยางอันอวีกัดฟันไม่สนใจรอยบาดของอิฐกระเบื้องที่สองมือของตนรีบคว้าเกาะสันหลังคาศาลาไว้ในขณะที่แอบเคลื่อนย้ายลมปราณทำให้ร่างกายเบาลงเพื่อไม่ให้กระแทกลงมาแรงเกินไปตั้งแต่ข้ามเวลามาอยู่ในร่างคุณชายอย่างจริงๆเขาก็ฝึกกอฝนเพิ่มความแข็งแกร่งให้ร่างกายทุกวันแม้ตอนนี้กำลังภายในจะยังอ่อนแรงแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรในยามจำเป็นยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างเห็นแบบนั้นผู้กำกับโจก็รีบให้คนเตรียมเบาะรองลดแรงกระแทกทันทีหยางอันอวียืนหยัดอยู่ได้ไม่นานร่างทั้งรัก ห้างก็ตกลงมารอดจากอันตรายได้อย่างหวุดหวิดหลังจากหัวใจที่เหมือนแขวนบนเส้นได้ถูกวางลงเขาก็ก้าวเร็วๆเข้าไปหาขณะที่กำลังจะพยุงหยางอันอวีขึ้นมากลับมีเงาร่างคนจำนวนหนึ่งแซงงอหน้าวิ่งเข้าไปล้อมรอบหยางอันอวีสีเย่เหลือบมองราชาแห่งวงการภาพยนตร์ที่ชะงักค้างแล้วแทบอยากหลุดหัวเราะเสี่ยวอวีเป็นยังไง งอบ้างกู้ซินถามด้วยความกระวนกระวายเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมากในฉากเมื่อครู่เธอที่รับบทเป็นนางเอกก็ยืนอยู่ข้างๆตกใจแทบแย่ไอ้หยา มือเสี่ยวอวีเลือดไหลเจ็บไหมเสี่ยวอวีรู้สึกยังไงบ้างโอเคไหมอย่าฝืนนัก เราส่งนายไปโรงพยาบาลดีกว่าสาวๆในกองถ่ายสไตลิสต์กับรองผู้กำกับทยอยมาล้อมรอบพวกเขารักหยางอันอวีมากหยางอันอวีไม่ได้สนใจรอยบาดที่มือแต่พอลุกขึ้นกลับพบว่าตัวเองบาดเจ็บไปจนถึงข้อเท้าเวลาเดินก็รู้สึกเจ็บแต่เขายังส่ายหน้าส่งยิ้มให้ทุกคนไม่ต้องห่วงครับแผลแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกเขายิ้มโชว์ลักยิ้มทำเอาคนมองสบายใจขึ้นเสี่ยวอวีในบาดเจ็บถึงเท้าเลยนักแต่ผู้กำกับโจที่เป็นคนช่างสังเกตกลับมองออกเขากำชับหมอพยาธิ หาและที่ตามมาด้วยรีบพาเขาไปทำแผลเถอะครับถ้าไม่ไหวจริงๆก็พาไปโรงพยาบาลเลยหมอกับพยาบาลพยักหน้ารับผมไม่เป็นไรจริงๆครับผู้กำกับยังถ่ายต่อได้หยางอันอวีไม่อยากให้ในการถ่ายทำต้องล่าช้าออกไปเพราะตนถ้าเป็นในอดีตไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็มีโอกาสได้แผลเล็กๆแบบนี้ทั้งนั้นเฮ้อ สมัยนี้มันแตกต่างกันจริงๆไม่ต้องรีบร่างกายสำคัญกว่าวันนี้ไปพักผ่อนก่อนเถอะพรุ่งนี้ฉันจะให้คนตรวจเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดผู้กำกับโจท่าทางจริงจังแววตาที่มองหยางอันอวีแฝงความหมายลึกซึ้งในระหว่างการถ่ายทำ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดสิ่งที่ต้องมีการรับประกันที่สำคัญสำหรับสตันท์แมนวิทยายุทธนอกจากจะมีความคล่องแคล่วว่องไวแล้วยังต้องมีความสงบ และระมัดระวังสูงเพื่อให้ถ่ายฉากแอคชั่นที่มีความยากสูงได้สำเร็จเด็กคนนี้อายุยังไม่มากแต่จุดหนอ นี้กลับทำได้เป็นอย่างดีครับเห็นท่าทางผู้กำกับโจยืนกรานไม่ยอมอย่างอันอวีก็ได้แต่ยอมประนีประนอมไปเท่านั้นวินาทีต่อมาอย่างอันอวีอาศัยจังหวะที่คนรอบข้างไม่ได้สังเกตหันไปแอบมองอี้เฉินเหยียนที่อยู่ไกลๆอยากเห็นปฏิกิริยาและสีหน้าของเขาแต่น่าเสียดายตอนที่เขามองไปอี้เฉินเหยียนก็หันหลังให้ซะแล้ว จึก งอได้แต่ส่งยิ้มบางให้ลี่เย่หลังจากนั้นเพื่อความปลอดภัยของอย่างอันอวีผู้กำกับโจก็ยังให้หมอพยาบาลพาเขาไปอยู่ดีก่อนไปอย่างอันอวีจงใจมองอยู่ซือหยวนกับเหยียนเพิ่งแล้ว ก็เหมือนจะสังเกตอะไรได้เขาไม่ใช่คนโง่อีกทั้งคิดว่าตนไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นเป็นไปได้ว่ามีคนจงใจวางแผนไว้ล่วงหน้าอุบัติเหตุครั้งนี้คนรับผิดชอบดอกไม้ไฟตำหนิตัวเองถึงความผิดพลาดของตนส่วนคนดูแลอุปกรณ์ประกอบฉากก็เอาแต่ขอโทษบอกว่าก่อนหน้านี้เขาตรวจสอบทุกอย่างแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงเป็นแบบนี้คราวที่แล้ว พี่เจ้าสตันแมนของอยู่ชื่อหยวนก็บกพร่องต่อหน้าที่ติดต่อกันถึงสองครั้งเพราะบาดเจ็บแต่ไม่ว่าจะมีเหตุผลหรือพูดอะไรยังไงผู้กำกับโจก็โบกมือบอกว่าไม่ใช้เขาแล้วสำหรับเรื่องอุปกรณ์ประกอบฉากว่าเป็นฝีมือใครนั้นผู้กำกับโจกวาดตามองไปยังนักแสดงนำในบริเวณนั้นด้วยใบหน้าไร้อารมณ์อะไรได้แต่แต่ไม่พูดเท่านั้น เอ ขาพอเดาในวงการบันเทิงก็แบบนี้เรื่องทำอะไรลับหลังคนมาใหม่นั้นเป็นเรื่องที่เห็นจนชินตาแต่วิธีการคราวนี้กลับไม่ฉลาดสักเท่าไหร่กู้ซินยิ้มเย็นเฉิงเจียผู้จัดการของเธอรู้ดีแก่ใจคนบางคนจิตใจคับแคบแค่คิดไม่ถึงว่าเดี๋ยวนี้แม้แต่สตันแมนก็จะไม่รอดด้วยบ่ายวันนี้อยู่สื่อหยวนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องพักไม่มีคนเดินไปเดินมาตรงหน้าแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นเยอะเหยียนเพิ่งเพิ่งคุยโทรศัพท์เสร็จเอาตารางงานของอยู่สื่อหยวนออกมาดูจากนั้นก็ใช้ปากกาขีดออกสองสามรายการเกิดอะไรขึ้นยูซือหยวนที่อยู่ข้างกันเห็นแบบนั้น พ้นก็ไม่เข้าใจทางบริษัทยกเลิกอีเวนต์สองสามงานไม่มีปัญหาอะไรมากหรอกถ่ายเรื่องนี้เสร็จก็จะได้พักผ่อนสองสามวันเหยียนเพิ่งยังพูดไม่ทันจบจู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูหลังจากเปิดประตูสีหน้าของเหยียนเพิ่งก็เปลี่ยนไปคนที่มาเยี่ยมคืออี้เฉินเหยียนกับผู้จัดการลี่เย่
โปรดติดตามตอนต่อไป จะได้ไม่พลาดอย่าลืมกดติดตามนะคะ